ขอเสียงคนที่มีสิวเซียนเยอะแบบโบหน่อย โบนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีสิวเซียนเยอะมากๆ โดยเฉพาะบริเวณที่จมูกนะคะ แล้วก็ข้างแก้มแบบนี้คือมีแบบเยอะมากๆเลยทุกคน แต่ตอนนี้นะคะคือหน้าใสมาก หมดกังวลมาก เพราะว่าโบนะคะ เอาสิวเซียนออกทุกอาทิตย์ด้วยเครื่องตัวนี้เลยค่ะ
นี่คือเครื่องดูดสิวเสี้ยนจาก THEO Plus
ความวิเศษของน้องตัวนี้ก็คือนอกจากที่เขาจะกำจัดสิวเซียนได้ เขายังช่วยกรอผลัดเซลล์ผิวนะคะ ที่ตายไปแล้วหลุดออกมาด้วย และที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยยกกระชับหน้าของเราได้อีกด้วยแบบยกขึ้นปื๊ดขึ้นปื๊ดแบบนี้โดยที่ไม่ต้องง้อคลินิกแล้วค่ะ
ตัวนี้นะคะ เครื่องจับถนัดมือมากพกพาง่ายน้ำหนักเบาสะดวกมากมี 3 ระดับด้วยกันค่ะ และที่สำคัญนะคะเขามีด้วยกันถึง 5 หัวเลยค่ะทุกคน ระบบชาร์จแบบ USB นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนหัวคือถอดแล้วใส่แบบนี้ได้เลย
เดี๋ยววิธีทำยังไงวันนี้นะคะ โบจะมาสอน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โบจะใช้เป็นหัวกลมเล็กนะคะ เพื่อดูดสิวเสี้ยนบริเวณข้างจมูกและข้างแก้มค่ะ และที่สำคัญโบมีบริเวณที่คางด้วยทุกคน คือมันออกดีมาก สิวเสี้ยนออกมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้โห ทุกคนดูดีคือมันแบบน่าเกลียดน่ากลัวมาก หลังจากนั้นโบจะใช้เป็นหัวกรอนะคะ ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกค่ะ และกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ทดแทน จากนั้นโบจะใช้เป็นหัววงรีค่ะ ตัวนี้จะสามารถช่วยยกกระชับหน้าค่ะ นี่ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ร่องแก้มโบก็จะยกขึ้นมาเลย นี่หลังจากที่โบใช้เป็นประจำนะคะ ตอนนี้คือหน้าใสมาก สิวเซียนไม่มีเลยทุกคนดูได้เลยคือแบบวิงมากค่ะ โบอยากแนะนำตัวนี้เลยนะคะ มีเครื่องนี้เครื่องเดียวจบเลยค่ะ จาก THEO Plus